การจัดการความหึงหวงสร้างความมั่นใจให้รักไปได้ไกลกว่าเดิม คู่ไหนเป็นบ้างคะ เวลาคนรักไปคุยกับใคร หรือแค่กดไลค์รูปใครคนอื่น เราก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจหัวใจเต้นแรง มีคำถามมากมายผุดขึ้นมาในหัว เขาจะเปลี่ยนไปไหม ฉันดีพอหรือยัง เขายังรักฉันอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกเหล่านี้คือความหึงหวงซึ่งถ้ามันมากเกินไป ก็อาจกลายเป็นพิษร้ายที่บั่นทอนความสัมพันธ์ได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาลองวิเคราะห์กันค่ะว่า ความหึงหวงมาจากอะไร ความหึงหวงมักเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเราเอง ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเองดีพอ มีคุณค่าและเชื่อในความรักที่เรามีความรู้สึกหึงหวงจะลดลง เพราะเราไม่กลัวว่าสิ่งดีๆจะหายไปจากชีวิต ความหึงหวงในความสัมพันธ์มักเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งเป็นผลมาจากการเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำ low self-esteem เมื่อเรารู้สึกว่าตนเองไม่มีคุณค่าหรือไม่ดีพอ เรามักจะกลัวการสูญเสียคนรัก และเกิดความหึงหวงขึ้นมา การขาดความมั่นใจในตัวเองอาจมาจากการตั้งมาตรฐานที่สูงเกินไป การมองตัวเองในแง่ลบ หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น การสร้างความมั่นใจในตัวเองสามารถช่วยลดความหึงหวงได้ โดยการปรับเปลี่ยนความคิดที่มีต่อตนเอง ฝึกการมองเห็นคุณค่าในตัวเอง และเข้าร่วมกิจกรรมที่เสริมสร้างความมั่นใจ ดังนั้นหากเรามีความมั่นใจในตัวเอง และเห็นคุณค่าของตนเอง ความหึงหวงจะลดลง ความสัมพันธ์กับคนรักจะมั่นคง และมีความสุขมากขึ้น ลองมาฟังเรื่องของไม้ดูนะคะ ความหึงที่ทำให้ความรักพังจนเกือบไปต่อไม่รอด ไม้เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่รักแฟนของเขาสุดหัวใจ แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าความรักของเขากำลังถูกกัดกินจากข้างใน ด้วยสิ่งที่เรียกว่าความหึงหวง แรกๆทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้ดี ไม้ใส่ใจแฟนดูแลเธออย่างดี และอยากให้เธอมีความสุข แต่เมื่อเวลาผ่านไป ไม้เริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ทำให้ใจไม่สงบ นั่นคือความระแวงเขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง เธอจะยังรักเราอยู่ไหม ถ้าเธอเจอคนที่ดีกว่าล่ะ เธอจะไปจากเราหรือเปล่า ทุกครั้งที่แฟนของไม้พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานผู้ชาย ไม้รู้สึกเหมือนมีบางอย่างผิดปกติ แม้ว่ามันจะเป็นแค่บทสนทนาธรรมดาธรรมดา แต่ไม้ก็อดไม่ได้ที่จะถามเธอเสมอว่าคุยกับใคร ทำไมต้องคุยกันบ่อย ไม้เริ่มจับจ้องแฟนจนบางครั้งแฟนของไม้รู้สึกอึดอัดและเริ่มรำคาญ เหตุการณ์ที่แย่ที่สุด คือคืนหนึ่งที่ไม้หยิบโทรศัพท์ของแฟนขึ้นมาเช็คดู ตอนที่เธอหลับและเธอตื่นขึ้นมาเห็นพอดี เธอมองเขาด้วยสายตาผิดหวังและพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า นี่เราต้องใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ คืนนั้นเป็นคืนที่ไม้รู้สึกว่าเขากำลังจะเสียแฟนสาวไป ความหึงหวงอาจจะไม่ได้เกิดจากการกระทำของอีกฝ่าย แต่มันเกิดจากความไม่มั่นใจในตัวเราเอง หลังจากเหตุการณ์วันนั้น ไม้เริ่มถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เขาพบว่ามันไม่ใช่เพราะแฟนของเขาน่าสงสัยเลย แต่เป็นเพราะตัวเขาเอง ซึ่งเป็นปมในใจตั้งแต่ตอนเขาเป็นเด็ก เขาเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ทำให้เขารู้สึกว่าความรักเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน และเขายังเคยถูกแฟนเก่าทิ้งไปหาคนอื่น ทำให้เขากลัวว่าจะเกิดเรื่องแบบนั้นซ้ำอีก เขามักเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และคิดว่าเราอาจไม่ดีพอสำหรับคนรักของเรา ซึ่งเชื่อมโยงกับหลักจิตวิทยาในหนังสือ The Six Pillars of Self-Esteem ของ Nathaniel Branden กล่าวไว้ว่า หากเรามองว่าตัวเองไม่มีคุณค่า เราจะหวาดกลัวการถูกทอดทิ้ง และต้องการการยืนยันจากคนรักตลอดเวลา ไม้เริ่มเข้าใจว่าถ้าเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เขาจะไม่มีวันเชื่อมั่นในความรักของใครได้เลย ที่จริงเราไม่ได้กลัวว่าแฟนจะเปลี่ยนไป เรากลัวว่าเราจะไม่ดีพอสำหรับเขาต่างหาก แล้วไม้จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างไร อย่างแรกไม้ต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองแทนที่จะพยายามควบคุมแฟน เขาหันกลับมาพัฒนาตัวเอง ออกกำลังกาย อ่านหนังสือ และทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น เลิกคิดแทนคนอื่นทุกครั้งที่รู้สึกหึงหวง เขาจะหยุดและถามตัวเองว่านี่คือเรื่องจริง หรือเราคิดไปเอง และเขาต้องเรียนรู้ที่จะไว้ใจแฟน ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการจับผิดกัน แต่เกิดจากการเชื่อใจกัน สุดท้ายความหึงหวงของไม้ค่อยๆลดลง และความรักของเขากลับมาแข็งแรงกว่าเดิม ไม้ไม่ใช่คนเดียวที่เคยเจอเรื่องแบบนี้ หลายคนอาจเคยรู้สึกหึงหวงและกลัวการสูญเสีย แต่บางครั้งคำตอบไม่ได้อยู่ที่การควบคุมอีกฝ่าย แต่อยู่ที่การกลับมาเข้าใจและรักตัวเองให้มากขึ้นค่ะ หึงหวงให้พอดี รักนี้จะไปได้ไกล การหึงหวงไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้ามันมากเกินไปก็อาจทำให้รักพังได้นะคะ แทนที่จะพยายามควบคุมอีกฝ่าย ลองเริ่มจากการควบคุมใจตัวเองก่อน เพราะเมื่อเรามั่นใจในตัวเอง เราจะสามารถรักได้อย่างมีความสุขและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้นั่นเองค่ะ ถ้ามองในอีกแง่มุมหนึ่ง ความหึงหวงคือการคิดไปเอง คิดไปล่วงหน้ากังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด หรือจมอยู่กับอดีตจนทำให้ปัจจุบันพัง หลายครั้งที่เราคิดว่าเราก็มั่นใจในตัวเองแล้วนะว่าเราดีพอ ไม่เปรียบเทียบกับใครแล้วนะ แต่ความคิดระแวงบางอย่างก็ยังคงอยู่ แม้ว่าแฟนของเราจะไม่เคยทำอะไรผิดเลย แต่ทุกครั้งที่เธอบอกว่าจะไปเจอเพื่อนร่วมงาน หรือไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเก่า ความคิดหนึ่งก็มักจะโผล่ขึ้นมา แล้วถ้าเธอเจอคนที่ดีกว่าเราล่ะ ความคิดแบบนี้คือความกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือไม่ก็ย้อนกลับไปคิดถึงอดีตที่เคยผิดหวังจะซ้ำรอยเดิมไหม ถ้ายังมีความคิดแบบนี้อยู่ เราจะเริ่มไม่มีความสุขค่ะ และอาจจะเผลอทำให้แฟนของเราไม่มีความสุขไปด้วย บางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความรักของเรา แต่มันอยู่ที่ว่าเราวิ่งหนีจากปัจจุบันมากแค่ไหน หนังสือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle ที่พูดถึงแนวคิดของการอยู่กับปัจจุบัน หนังสือเล่มนี้อธิบายว่า เราทุกข์เพราะเรายึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคต ทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ คือปัจจุบันและมีประโยคหนึ่งที่น่าประทับใจคือ ความกลัวและความวิตกกังวลเกิดขึ้น เมื่อจิตของเราอยู่ที่อื่นนอกจากปัจจุบัน ลองมองย้อนกลับไป ตอนที่เรามีอาการหึงหวงดูนะคะ แสดงว่าในใจเรากำลังคิดถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือกังวลว่าจะเหมือนประสบการณ์ในอดีต เพราะเราไม่ยอมลืมหรือทิ้งอดีตไปนั่นเองค่ะ เรามาลองฝึกอยู่กับปัจจุบันกันดูนะคะ เริ่มจากหยุดคิดแทนอนาคต หยุดคิดล่วงหน้า ทุกครั้งที่ความคิดแง่ลบโผล่ขึ้นมา ลองถามตัวเองว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นจริงตอนนี้ไหม ถ้าไม่ก็มันเป็นเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นให้หยุดคิดค่ะ มันยังไม่เกิดขึ้นท่องไว้นะคะ แล้วหันมาโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า แทนที่จะจมอยู่กับอดีต หรือคาดเดาอนาคต ใช้เวลากับแฟนอย่างมีคุณภาพมากขึ้น ไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกัน แต่อยู่กับปัจจุบันแล้วทำมันให้ดีที่สุด ฝึกขอบคุณสิ่งที่มีในตอนนี้ แทนที่จะกังวลว่าเธอจะจากไปวันไหน ขอบคุณทุกวันที่เรายังมีกันและกันตรงนี้และตอนนี้ดีกว่าค่ะ สุดท้ายความหึงหวงจะค่อยๆหายไป เพราะเรารู้แล้วว่าเราไม่ต้องไปควบคุมอนาคต แค่ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดก็พอค่ะ อย่าปล่อยให้ความกังวลเรื่องอดีตหรืออนาคต มาทำลายสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน ลองถามตัวเองดูนะคะว่าวันนี้ คุณได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง หรือคุณยังมัวแต่กังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ความรักที่ไม่ต้องระแวง เริ่มจากการอยู่กับปัจจุบันบางครั้งเราไม่ได้หึงเพราะอีกฝ่ายมีอะไรผิดปกติ แต่เราหึงเพราะใจเราเองยังไม่มั่นคง เรากลัวสิ่งดีๆจะหายไป กังวลว่าอนาคตจะไม่เป็นอย่างที่หวัง หรืออาจติดอยู่ในเงาของอดีตที่เคยทำให้เราเจ็บปวดแต่ความจริงคือ สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้ คือปัจจุบันแทนที่จะมัวแต่ระแวงหรือกลัวว่าอีกฝ่ายจะเปลี่ยนไป ลองถามตัวเองดูว่า เราใช้เวลากับเขาอย่างเต็มที่แล้วหรือยัง เรารักและดูแลความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดนะ ตอนนี้หรือยัง เพราะสุดท้ายแล้วอนาคตที่ดี ไม่ได้มาจากความระแวง แต่มาจากการสร้างปัจจุบันให้มีค่า ลองวางความกลัวลงสักนิด ใช้หัวใจฟังสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ แล้วคุณอาจพบว่าความรักที่ไม่ต้องระแวงนั้น อบอุ่นและเป็นอิสระแค่ไหนค่ะ ขอบคุณทุกการรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ